สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามา ดูวิธีทำนะคะ เกี่ยวกับ ใบผัก ที่เป็นราน้ำค้าง ส่วนมากจะเป็นพวกตระกูลแตงนะคะ หรือไม่ก็ไม้เถา ที่เป็นราน้ำค้าง สาเหตุก็คือน้ำค้างลงกลางคืนเขามีความชื้น แล้วเขาก็จะเป็นเชื้อรา เขาเรียกว่าราน้ำค้าง เพราะว่าเกิดจากน้ำค้าง วิธีง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เช้ามานะคะ ตื่นเช้ามาให้เอาน้ำเอาสายยางมาล้างน้ำค้างออกอ่าเดี๋ยวนะคะ อ่าเราก็มาล้างเอาน้ำค้างออก อ่าเราก็ต้องมาล้างนะคะ ตื่นเช้ามาเราก็มาล้าง ล้างตั้งแต่ข้างบนลงมาเลยค่ะ เอาราน้ำค้างออก พอล้างเสร็จนะคะ ให้ฉีดตั้งแต่ข้างบนลงมาเลยค่ะ ไล่ลงมา ไหลลงมา เป็นการรดน้ำข้างล่างไปด้วยล้างเสร็จก็รดน้ำที่โคนต้นเขาเลย แล้วก็ ปล่อยไว้สักพักนะคะ เนี่ยให้ใบนี้แห้งสักหน่อยนึง แต่วันนี้เป็นการสาธิตให้ดูอาจจะไม่รอนะคะ จะเสียเวลา เราปล่อยไว้สัก ครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็มาผสมตัวนี้แหละค่ะ ดูข้างล่างนะคะ นี่ค่ะ น้ำส้มควันไม้ เอามาผสมรดให้เขา ป้องกันราน้ำค้างได้เป็นอย่างดีค่ะ สิบซีซีนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำสิบลิตรค่ะ แค่นี้สิบซีซี แล้วก็นำไปพ่นเลยนะคะ กิ๊กจะใช้กระบอกเล็กกระบอกใหญ่ มีปัญหาบ่อยเวลากดกดแล้วชอบอุดตันค่ะ แล้วก็กดยาก เนี่ยขยันกรอกเอาไอ้ตัวนี้โอเคอยู่ ทีนี้เราก็นำไปพ่นนะคะ พ่นตามใบเขา ป้องกันให้เขาไม่ให้เป็นราน้ำค้าง อย่างนี้เขาบอกคนที่เขาทำมาแล้วเขาบอกได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อไปนะคะ ไม่ต้องกลัวละ ราน้ำค้างเกี่ยวกับแตงกับใบมีคนถามป้ากิ๊กมาบ่อย ทีนี้เราก็ เออไม่รู้จะไปทำสมุนไพรตัวไหนดี เขาบอกตัวเนี้ยดีที่สุดล้างเอาน้ำค้างออกให้หมดปล่อยให้แห้งสักหน่อยเนาะอย่างที่บอกพ่นไปเลยทำอย่างนี้นะคะ สักอาทิตย์ สองครั้ง แต่การล้างล้างทุกวันได้เลยค่ะ แต่พ่นเนี่ยไม่จำเป็นต้องพ่นทุกวันนะคะ พ่นขยันก็สักสามครั้งต่อหนึ่งอาทิตย์เอาวันเว้นวันไปเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าน้ำส้มควันไม้ก็ไม่ได้ใช้เยอะเนาะน้ำสิบลิตร ต่อหนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะก็ปริมาณเขาก็สิบซีซีนั่นแหละ ถ้าพูดง่ายๆก็คือหนึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าสมมุติว่าปลูกน้อยไม่ได้ใช้น้ำถึงสิบลิตรรดนิดเดียวพ่นนิดเดียวเราก็ลดปริมาณลงมาเนาะเอาน้ำห้าลิตรแล้วก็ใส่น้ำส้มควันไม้ไปหนึ่งครึ่งช้อนโต๊ะก็โอเคก็ใช้ได้นานนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ย เนี่ย คุณสมบัติของเขา เขาก็จะบอกไว้นะคะ อันนี้บอกว่าเชื้อราในดิน แต่เขาเอามาพ่นเชื้อราน้ำค้างเนี่ยล้างออกแล้วพ่น เขาบอกป้องกันได้สุดยอด แล้วก็คนที่ปลูกแตงเยอะๆไม่เป็นเลยค่ะ ไม่เป็นราน้ำค้างเลย เขาแนะนำมาว่าตัวนี้สุดยอด เพราะฉะนั้นควรจะมีติดบ้านไว้นะคะ เพราะว่าใช้ได้หลายอย่าง นอกจากชนิดของเขาว่าเชื้อราในดินเจริญเติบโตไม้ทั่วไปก็คือราดทั้งโคนนะคะ ทำให้ต้นผักต้นไม้ของเราเจริญเติบโต ศัตรูพืชแมลงต่างๆเนี่ยก็ไล่ได้นะคะ ผลไม้ก็พ่นได้ ปลวกมด ใช้ราดที่พื้นดินก็ได้นะคะ ปริมาณเขาจะบอกไว้ในนี้เสร็จเลยค่ะ ไม่ต้องจำอะไรไปซื้อมาใช้ดูนะคะ ของป้ากิ๊กก็ใช้อย่าง เพราะว่าที่ร้านไปซื้อจะมีอยู่ยี่ห้อเดียวก็คือช่องาม อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้ใครนะ ก็ตัวเองไปเจอช่องามอย่างเงี้ย แล้วก็ใช้ดีก็ใช้มาตลอดค่ะหลายปีแล้วก็อยู่ ยี่ห้อเดียวเนี่ย ก็ลองไปหาที่ร้านเกษตรดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ปลูกผักและมีปัญหาเกี่ยวกับราน้ำค้างทำให้ใบไหม้เป็นจุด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  แล้วก็ขอบไหม้เป็นสีน้ำตาลแล้วก็กรอบนะคะ นั่นก็คือราน้ำค้าง เพราะฉะนั้นทำให้ผักของเราเนี่ยเจริญเติบโตไม่ดีให้ผลผลิตไม่ดี เพราะว่าใบเขาปรุงอาหารมันเสียหายหมดเนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ